ISUZU หาดใหญ่ครับสำนักงานใหญ่ควนลังครับเยื้องๆกับโลตัส หาดใหญ่ในครับ
สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีรถ All New Isuzu MU-X รุ่น Ultimate อีกหนึ่งคันครับ กับชุดแต่ง freeform ครับ สเกิร์ตรอบคันแล้วก็ชุดแต่งเสริมอีกหลายตำแหน่งครับ เตรียมพร้อมกันอีกแล้วครับ พร้อมออก จอดรอแต่งเสร็จเรียบร้อยครับ เหลือ ล้างขัด ให้กับคุณลูกค้ารอเลิกวันออกนะครับ ตอนนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อย เรามาดูกันว่ารายละเอียด ตำแหน่งที่แต่งตรงไหนบ้างนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Ultimate นะครับ ไฟด้านหน้าก็จะเป็น ไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight นะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ 4 ระดับนะครับ ด้านหน้าก็มีสติกเกอร์ Redefine นะครับ ที่แต่งเสริมนะครับ เดิมๆก็ โลโก้ ISUZU โครเมียม ถัดลงมาก็จะมีเขี้ยว ชุดโครเมียม 2 เขี้ยวนะครับ ชุดแต่ง freeform ตำแหน่งแรกนะครับ ใต้เขี้ยว บริเวณที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ตรงนี้จะมี ชุดแต่งเป็นชุดหุ้มนะครับ ชุดนี้เป็นสีเทานะครับ ปกติจะมีหลายสีนะครับ สีดำ สีแดง แล้วแต่รุ่นที่ลูกค้า เลือกนะครับ ตรงนี้ก็มีหุ้มนะครับ เป็นหุ้มสีเทานะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตด้านหน้า ที่เห็นได้ชัดนะครับ มีโลโก้ freeform นะครับ สัญลักษณ์ว่าชุดแต่งของ freeform นะครับ มุมด้านหน้ากันเลยครับ รุ่นนี้ขนาดล้อก็จะเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ รุ่น Ultimate มาดูด้านข้างกันครับ ด้านข้างก็จะแต่งเสริมด้วยคิ้วล้อครับ เป็นชุดแต่งนะครับ คิ้วล้อสี ดำเงานะครับ กับล้อแม็กขัดเงานะครับ ขนาด 20 นิ้วครับ ด้านข้างก็จะมี ชุดหุ้มขั้นบันไดครับ บันไดข้างครับ สูงจากขั้นบันไดก็จะมีแถบหุ้มสีดำตรงนี้นะครับ เป็นลายคมดาบของคาตานะนะครับ ชุดของ freeform นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนของไฟเลี้ยวจะติดกับกระจกมองข้างนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวจะติดกับกระจกมองข้างนะครับ เป็น LED นะครับ ไฟเลี้ยวของ MU-X นะครับ เบาจับประตูรถก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนความหรูหราขอบกระจกนะครับ เป็นเกรด Ultimate ก็จะเป็นเงาชุดโครเมียมนะครับ ปกติถ้าเป็นรุ่น Active ก็จะเป็นสีดำ แต่งเสริมด้วยคิ้วกันสาดบนกระจกครับ ด้านข้าง ล้อหลังก็จะมีคิ้วล้อนะครับ ส่วนอีกตำแหน่งก็คือสเกิร์ต ส่วนของด้านท้ายนะครับ สเกิร์ตท้ายนะครับ พร้อมท่อหลอกอีก4ท่อครับทั้งหมด พร้อมกับโลโก้ Redefine ด้านหลังนะครับ ถัดจาก Redefine ก็จะเป็น MU-X นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดหุ้มสีดำนะครับ พร้อมกับ โลโก้ MU-X เป็นสีเงินนะครับ หรือสีขาวมุก เลยขึ้นมานิดนึง ที่ป้ายท้ายนะครับ เป็นชุดหุ้มสีดำนะครับ เป็นชุดแต่งนะครับ ตรงนี้โลโก้เดิมๆครับ เป็นชุดโครเมียมของ ISUZU ครับ เลยจากชุด ISUZU ก็จะมีชุดหุ้มอีกครับ เริ่มจากไฟท้ายรมดำนะครับ เดิมๆ ก็จะมีชุดหุ้มสีดำ ตลอดแนวครับ สวยงามมากครับ ถัดจากไฟท้ายและชุดหุ้มตรงนี้ก็จะมีสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ นี่ก็เป็นชุดแต่งเสริมเหมือนกันครับ สวยงามมากครับ พร้อมโลโก้ freeform นะครับ มุมด้านข้างครับ 45 องศา จากด้านหลังนะครับ สวยงามมากครับ ตัวนี้เป็น ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ มองมุมด้านหน้ากันอีกรอบครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมุมเสยให้ดูครับ หรูหรามากครับ มุมด้านหน้ากันอีกรอบครับ เพื่อ คุณลูกค้า ดูพร้อม เพื่อตัดสินใจนะครับ สามารถทักกันเข้ามาได้ครับ ผมจะ ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูมุมด้านข้างแบบเต็มๆกันอีกสักรอบครับ กับมุมด้านข้างครับ สวยงามมากครับ เป็นสีขาวมุกครับตัวนี้ เกรด Ultimate ก็จะมีกล้อง ADAS ด้านหน้านะครับ โอเคนะครับ หากใครชอบก็ฝาก กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาก กด Subscribe ด้วยเพื่อดูคลิปถัดไปนะครับ ว่าจะมีรถรุ่นไหนออกจากโชว์รูม ISUZU หาดใหญ่สำนักงานใหญ่นะครับ ผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับ มีรถแต่งที่พร้อมคิว ส่งมอบกันเยอะมากครับ ช่วงนี้ คิวกันแน่นๆนะครับ ใครสั่ง ใครจองก่อนก็รับไปก่อนเลยครับ ผมจะถ่ายให้ดูครับ ด้านข้างก็จะมีcab4จอดรอพร้อมส่งมอบเช่นเดียวกันครับ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอฤกษ์ของคุณลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นคิวถัดไปนะครับ All New Isuzu MU-X ปี 2021 ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ